ป้ายประกาศให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อโดยเฉพาะเชื้อโควิด-19 ถูกติดไว้ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านแม่กำปอง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเน้นย้ำและให้ผู้ประกอบการกับชาวบ้านในชุมชนยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาด และเตรียมความพร้อมสำหรับรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางเข้ามาประเทศไทย หลังทางการจีนผ่อนคลายมาตรการเกี่ยวกับเชื้อโควิด-19 แม่ค้าในพื้นที่บอกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเดินทางมายังบ้านแม่กำปองเป็นจำนวนมาก ทำให้สามารถขายของได้ดี แตกต่างจากช่วง 2 ปีที่ผ่านมาของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ทำให้ผู้ประกอบการต้องปิดตัวลงหลายราย
ช่วงที่ปิดที่เป็นโควิดนั่นก็ปิดไป แล้วก็ถ้าเปิดมาก็ ดีเจ้า
แม่ปิดไปแล้วแม่เนี่ยอะหยัง
ปิดไปก็อยู่บ้านมาได้อะค่ะ
อ๋อขาดรายได้ก็
ขาดรายได้
แล้วแม่เนี่ยอะไรอะ
แล้วแม่ก็ รอจนเปิ้นเป็นปกตินั่นค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านแม่กำปองบอกว่า ขณะนี้ผู้ประกอบการและชาวบ้านมีความพร้อมเรื่องการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่กำลังจะเดินทางมายังประเทศไทยกลางเดือนนี้ ซึ่งผู้ประกอบการและบริการต่างๆยังคงต้องมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ ทั้งการใส่หน้ากากอนามัยและมีจุดบริการล้างมือเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัย
คือเป็นเสียงตอบรับที่ดีนะคะ เพราะว่ามีการเปิดประเทศขึ้นเนาะเปิด ให้มาท่องเที่ยวค่ะมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจาก นักท่องเที่ยว เข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับบ้านแม่กำปองถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านแห่งนี้อยู่กลางหุบเขาท่ามกลางอากาศที่เย็นและคงความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ธรรมชาติ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีรายได้จากการขายสินค้า อาหาร และปรับบ้านเป็นที่พักรับนักท่องเที่ยว การเปิดการท่องเที่ยวทำให้ขณะนี้หมู่บ้านกลับมาคึกคักอีกครั้ง